One, two, three, come on!
ชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเมย์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง วิธีการและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูว่าเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่านะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นักเรียนรู้จักนักวิทยาศาสตร์ท่านใดบ้างลองทายชื่อกันดูนะคะ ไอแซค นิวตัน หรือกาลิเลโอ ใครคะเด็กๆ
3, 2, 1.
ไอแซค นิวตันค่ะ ผู้ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงใต้ต้นแอปเปิล เกเกอร์ เมนเดล กาลิเลโอ ใครคะเด็กๆ
3, 2, 1.
กาลิเลโอนั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ทอมัส เอดิสัน หรืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
3, 2, 1.
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะเด็กๆ ใครตอบถูกทั้งหมดบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าคุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง ช่างสังเกต ช่างสงสัย มีเหตุผล เด็กๆเคยมีคำถามไหมคะ เอ๊ะ สิ่งนั้นเกิดได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดได้ยังไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ อะ เคยตั้งคำถามไหมคะ ถ้าเคย นั่นล่ะค่ะ คุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอน 1. ระบุปัญหา 2. การตั้งสมมติฐาน 3. การรวบรวมข้อมูลหรือการตรวจสอบสมมติฐาน 4. การวิเคราะห์ข้อมูล 5. การสรุปข้อมูล ต่อไปนะคะ คุณครูจะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้นักเรียนได้ฟังกันค่ะ เตรียมสมุดมาจดกันนะคะ 1. การระบุปัญหาเป็นการตั้งปัญหาหรือข้อสงสัยที่เกิดจากการสังเกต ซึ่งการกำหนดปัญหาต้องมีความชัดเจนและสัมพันธ์กับความรู้ 2. การตั้งสมมติฐาน การคาดคะเนคำตอบของคำถามหรือปัญหาที่สงสัยก่อนทำการทดลอง โดยอาศัยการสังเกต การสำรวจ หรืออาศัยความรู้เดิมในการคาดคะเนคำตอบ 3. การรวบรวมข้อมูล หรือการตรวจสอบสมมติฐาน การค้นหาคำตอบโดยวิธีต่างๆ เช่น การสำรวจ สังเกต ทดลอง สร้างแบบจำลอง หรือวิธีอื่นๆ ประกอบกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลแล้วบันทึกผลไว้ 4. วิเคราะห์ข้อมูล การนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต ศึกษาค้นคว้า การทดลอง หรือการรวบรวมข้อมูล นำมาวิเคราะห์ผล แปลความหมายของข้อมูลที่มีอยู่ เพื่อนำไปสู่การสรุปผล 5. การสรุปผลข้อมูล เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเกิดจากการนำข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อนำมาอธิบายและตรวจสอบว่าตรงกับสมมติฐานที่ได้ตั้งไว้หรือไม่ จากนั้นนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือตั้งเป็นกฎเกณฑ์เพื่อศึกษาต่อไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่าง ใบบัวสังเกตเห็นปลาทองที่ซื้อมาจากร้านขายปลาเริ่มตายไปทีละตัว ใบบัวจึงเกิดความสงสัยว่า เพราะเหตุใดปลาทองจึงตาย เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์กันนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 1 ในวิธีการทางวิทยาศาสตร์ คือการระบุปัญหาจากสถานการณ์ที่แล้ว ใบบัวสังเกตเห็นปลาทองที่ซื้อมาจากร้านขายปลาเริ่มตายไปทีละตัว การระบุปัญหาก็คือการตั้งปัญหาหรือข้อสงสัยจากการสังเกต ใบบัวสังเกตเห็นอะไรคะเด็กๆ ใบบัวสังเกตเห็นปลาทองที่ซื้อมาเริ่มตายไปทีละตัว ดังนั้นการระบุปัญหาก็คือปลาทองตายนั่นเองค่ะ 2. การตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานคือการคาดคะเนคำตอบของคำถามหรือข้อสงสัย ก่อนที่เราจะทำการทดลองค่ะ เด็กๆ เรามาช่วยกันตั้งสมมติฐานกันนะคะ การตั้งสมมติฐานควรแสดงถึงความสัมพันธ์ของเรื่องที่เราต้องการศึกษาว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจัยที่เราต้องการศึกษาหรือไม่ค่ะ คุณครูคิดว่าที่ปลาทองตายเนื่องจากปริมาณออกซิเจนในน้ำน่าจะน้อยเกินไปค่ะ ดังนั้นคุณครูจะตั้งสมมติฐานว่า ถ้าเราเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำให้กับปลาทอง ดังนั้นปลาทองจะไม่ตายค่ะ 3. การรวบรวมข้อมูลหรือการตรวจสอบสมมติฐาน คือการค้นหาคำตอบด้วยวิธีต่างๆค่ะ เด็กๆสามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือทำการทดลองง่ายๆ เพื่อตรวจสอบสมมติฐานค่ะ ตัวอย่างการทดลองจากการตั้งสมมติฐานนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำโดยวิธีการใส่เครื่องปั๊มอากาศลงไปค่ะ เครื่องปั๊มอากาศจะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำให้แก่ปลาทองนั่นเองค่ะเด็กๆ 4. การวิเคราะห์ข้อมูล คือการนำข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้าหรือการทดลองนำมาวิเคราะห์ผล หรือตีความเพื่อนำไปสู่การสรุปผลการทดลองค่ะ วิเคราะห์ข้อมูล โดยการนำปลามาเลี้ยงในอ่างที่เราใส่เครื่องปั๊มออกซิเจนไว้ แล้วปลายังมีชีวิตรอด เพื่อยืนยันผลการทดลองค่ะ 5. การสรุปผลเป็นการสรุปผลจากขั้นตอนที่ 4 เมื่อตรวจสอบคำตอบแล้ว สรุปได้ว่าการเพิ่มปริมาณออกซิเจนทำให้ปลาทองไม่ตายค่ะ คุณครูอธิบายจบแล้ว ถึงเวลาที่เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดแล้วล่ะค่ะ คุณครูส่งแบบฝึกหัดเข้าไปในไลน์กรุ๊ปของผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองปริ้นออกมา แล้วทำลงไปในชีตได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นสามารถทำลงไปในสมุดได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย